ดีนะครับสวัสดีนะครับนี่หน่อยนะครับผมหน่อย เอฟ ซี Music Audio นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็น้องสาวผม แล้วก็ใครอยากได้ยินอยากได้เห็นอะไรแปลกใหม่นะครับ เดี๋ยวได้เจอกัน
ใครที่ใส่เสื้อสีขาวมีความรักกันอย่างแน่นอน ใครที่เป็นนักร้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนเข้าใจหรือยัง
แล้วนะคะ น้องกลางน้องแซกน้องคอนมาแล้ว <laughs> คิดถึงทุกคนจังเลย <laughs> คิดถึงนะ บอกให้เลยนะฮะคิดฮอดเด้อหูบอเข้าใจตามนี้
กูจะตัวใจเข้าใจเนาะว่าสังดีก็หูเรื่องแล้วเข้าใจหรือยังให้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้
ผมด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามผลงานได้ทุกผลงานเพลงนะครับ ผมจะรอทุกคน
มาหาผม
แล้วเจอกันด้วยนะคะตอนนี้ก็ได้อันดับหนึ่งก็หลายเพลงนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะก็ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดเรื่อยด้วยดีในปัจจุบันนี้ด้วยนะก็ขอบคุณติดตามได้ผลงานเพลง เฟซ ไลน์ YouTube อีเมล TikTok นะก็ได้หลายล้านวิวแล้วตอนนี้เข้าเก้าสิบล้านและเก้าสิบล้านวิวแล้วไม่รวมไม่ได้รวมกันกับรีวิวตัวอื่นด้วยนะ TikTok แล้วก็เกมออนไลน์ได้หลายล้านแล้วนะคะแนนหรือเงินรางวัลสะสมนะก็เยอะนะติดตามได้ทาง YouTube ตอนนี้ก็ชื่อตามนี้เลย เฟซไลน์นะก็ขอขอบคุณมากๆด้วยนะคะนะครับนะครับผมน้องสาวข่อยน้องสาวข่อยขอบใจตามนี้เนาะบ่บ่มากไผเลยน้องสาวผมมากผมแล้วมากไผเนาะเอ้าไอ้ก็มากเป็นยิ่งตัวเนาะมากบ่ได้มากผู้ชายเลยเออมากเลยเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ได้อยู่แม่นบ่